สวัสดีครับ ผมเซฟต๊ะ Channel พี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้มา มื้อนี้ผมได้เป็นเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้องครับ มา สามห่อครับ แกะกันเลยครับพี่น้อง แกะสดๆ มา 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 เดี๋ยวแกะก่อน โอ้ นี่ฮะ มื้อนี้เป็นเมนูส้มงัวครับพี่น้อง ส้มงัว สามห่อ สามห่อ โอ้ บรรยากาศเป็นตาแซ่บครับพี่น้อง เอา สดๆ นี่แหละ แกะสดๆ เลยครับ เอา สองตอนพี่น้อง สองตอนละ อ่ะ ตอนที่สามพี่น้อง เอามา โอ้ย แกะสดๆ เลย เอาใบตองออก เอาพี่น้องมา นี่ สามพี่น้อง สามตอนครับ เอา สดๆ เลยครับ นี่ โรยเลย บ่ต้องอิหยังมากมายหรอกมื้อนี้ ครับ ข้าวเหนียวมาไหม เอ้ย แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ส้มงัว ส้มงัว นี่พี่น้อง เห็นบ่ มา มา แกมบักพริก นี่ครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันนะครับ เปรี้ยวพอดีเลย นี่พี่น้อง คำใหญ่ครับ พริกเก็บมาสดๆ เลย มีฮอดใบ มาเด้อพี่น้องครับ แซ่บๆ นำกัน อู้ แดดออกแล้วพี่น้องมื้อนี้ แดดจ้าแล้ว แดดส่องพอดีเลยบาดนี้ เอา ขอโทษขออภัยด้วยครับ ถ้าภาพมันบ่ชัด สุดยอด บ่ได้กินดนแล้วเด้เนี่ย ส้มเนื้อ พอดีเขาเห็นเขามาขายในตลาดมื้อนี้ ห่อละ 20 บาท ได้หลายเด้อพี่น้อง หลายอยู่เด้ สามห่อก็ 60 บาท มาพี่น้องมา กำลังส้มพอดีเลย ส้มแบบแซ่บๆ สุดยอดครับ ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ มา มา ใหญ่เลยคำใหญ่ แซ่บครับพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันนะครับ อู้ ข้าวเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตไปเอาข้าวอ่ะ ข้าวเบิดแล้ว ดาว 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 ปั้นข้าว ไม่ ขออนุญาตปั้นนึงนะ เดี๋ยว เอาข้าวนี่จะปั้น <laughs> บ่อิ่ม แซ่บโพด เออ ปั้นนี่เลย โอ้ย เด็กกำลังเล่นบ่ โอ้ บ่อิ่มพี่น้อง <laughs> เบิ้ลข้าว เบิ้ลข้าว กำลังแซ่บเลย มา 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 <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้อง พริกเม็ด เผ็ดๆ เลย แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้ย สมอยากอยู่ดอกมื้อนี้ เบิ้ลข้าวเหนียวสองกระติบเลย สดๆ เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง สิกินคือบ่าวโก้เพิ่นได้ โก้อีสานพาแดกเพิ่น ส้มงัวกับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บุญข้าวสากนะพี่น้อง บุญข้าวสากนี่ ข้าวสากลาวบ้านเฮาครับ เอา แซ่บแล้วครับ หอมบักพริกมาก ยอด เอา กะ <coughs> อิ่มแล้วพี่น้อง กะสมมาพาควรแล้ว ข้าวเหนียวสองกระติบ เอา คลิปนี้กะฝากจักหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเซฟต๊ะ Channel นะครับผม สำหรับมื้อนี้กะฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อๆไปของเซฟต๊ะนะครับผม สำหรับมื้อนี้กะขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม สำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับ